เป็นการเล่าเรื่องในลักษณะที่อย่างน้อยตัวผู้เขียนเองเนี่ยยังไม่เคยได้เห็นมาก่อนก็คือมี element ของ เรื่องหลาย ๆ สไตล์ ก็คือเรื่อง psychological thriller เรื่อง post apocalyptic คือ เรื่องที่พ้น เรื่องของจิตใจที่พ้น เขาเรียกว่าอะไรขอบเขตของวัฒนธรรมในปัจจุบันเนี่ยก็คือเรื่องเราจะใช้สัญลักษณ์อะไรและทำให้มันต่าง ทีนี้เนี่ย สองสามอันสุดท้ายเนี่ยซึ่ง พอนึกถึงว่าคุณพ่อมาจากเมืองกาญเมืองกาญได้กับทอง ความเคลื่อนไหวของราคา ความเคลื่อนไหวของราคาทอง แล้วก็ท้ายพี่มาหยุดที่ ว่าอ๋อหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับค่านิยมไทยที่เปลี่ยนไป แล้วก็ ตัวละครที่น่าจะเล่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยคือควรจะเป็นใครดี แล้วก็ ค่านิยมที่ว่าเนี่ยเป็นค่านิยมอะไรบ้าง
ตกอกตกใจอยู่เหมือนกันคือระหว่างอ่านเนี่ยผมนึกถึงบรรยากาศการท่องเข้าไป ในป่าแล้วก็ในทะเลของจิตใจอันมืดดำของคน ซึ่ง สิ่งที่คุณเข็มเล่าถึงที่มาเนี่ยก็แบบหนึ่งแต่คนอ่านในฐานะอย่างคนอ่านอย่างผมรวมทั้งทุกๆท่านที่อาจจะได้อ่านต่อไปในโอกาสหน้านี้นะครับ ผมคิดว่าเราจะได้ค้นพบสิ่งที่เรา คิด เราเข้าใจและตีความเอง ผมคิดถึงชีวิตตัวเอง ผมคิดถึงตัวละครบางตัวว่าเราเป็นคนนั้นหรือเปล่า ผมคิดถึงเพื่อนบางคน ผมคิดถึง ผมไม่ค่อยมีศัตรูครับ แต่มันก็ในเรื่องก็จะมีทั้งความร้ายกาจของมนุษย์บางคนที่มันแสดงให้เราได้เห็นกัน ทั้งหมดนี้มันจะนำไปสู่การที่คุณจะเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของคุณเอง
ขอเสริมนะฮะในฐานะ ผู้ร่วมเสวนาบ้าง
เชิญเลยครับ
ก็ จะร่วมเสวนาแล้วก็ <laughs> คือว่า คือแต่ถ้าเอาอย่างคร่าวๆผมก็คิดว่ามันก็คงเป็น thriller แหละครับเพราะว่ามันมี element ของการไล่ล่าการเดาว่าใครทำอะไรการตื่นเต้นอยู่ในนั้นแต่ว่านั่นคือ จำพวกแต่ว่าในเนื้อหาก็ค่อนข้างแตกต่างจากหลายๆสิ่งที่เคยอ่านมาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ก็รู้สึกได้อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่สื่อมันมักจะไม่ใช่สิ่งเดียวกันคือสิ่งที่เล่าเรื่องเนี่ยมันจะมี subtext มีธีมอยู่ตรงนั้นมากพอสมควรในทุกๆตอนทุกๆเรื่องนะฮะแล้วก็ ทำให้มันก็กลายเป็นการเดินทางที่ต้องคิดเยอะหน่อยนะฮะระหว่างนั้นแล้วก็ต้อง เข้าใจคือเป็นเรื่องของ character มากกว่าเรื่องของอีเวนต์นะฮะคือไอสิ่งที่เกิดขึ้นในนั้นมันไม่สำคัญเท่ากับว่ามันเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับตัวละครนั้นๆมีตัวละครตัวหนึ่งชื่อสิงห์ครับแล้วเป็นคนเหี้ยมากนะฮะเลวมากทำไมถึงตั้งชื่อว่าสิงห์ครับ
นี่แหละฮะอยากจะพูดถึง นึกถึงคนข้างๆมาฮะ
คิดว่าเขาควรจะมีชื่อเป็นชื่ออะไรที่มันฟังดูน่าเกรงขาม
เล่มนี้ผมคิดว่าจากการผูกตัวละครสิงห์เข้ามาโดยเฉพาะความสัมพันธ์ของสิงห์กับแปะเจียงนะฮะกับเรื่องเล่าแต่เก่าก่อนนะครับซึ่งมันก็จะเป็นความเชื่อหรือเป็นอะไรไม่ได้แล้วมันฝังหัวในสิงห์เนี่ยนะฮะจนนำไปสู่ การกระทำการในด้านร้ายเนี่ยนะครับมันเป็นจุดที่ทำให้หนังสือเล่มนี้น่าอ่าน
เรารู้สึกสนุกอย่างงานนี้เขียนก็รู้สึกสนุกแล้วก็ หวังว่าคนที่อ่านจะรู้สึกสนุก เท่าๆกับที่เราทำนี่ก็มากพอแล้วนะครับแล้วก็เป็นเพราะว่า ผมเองเต็มใจอย่างยิ่งที่เป็นนักเขียนที่มีโอกาสได้เขียนหนังสือนะครับ